อัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้ประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมเช็คฝนเลยว่ามีฝนอยู่อำเภอใดแน่ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกับฝากพี่น้องกดติดตามให้แน่เด้อจ้าไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับมื้อนี้หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคอีสานจะมีเมฆเต็มท้องฟ้าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยสิมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสส่วนมากทางตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเฮามาเช็คเรดาร์ตรวจฝนล่าสุดกันเลยตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนอง กำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรอำเภอจอมพระอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์อำเภอหนองหงส์อำเภอหนองกีอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์จ้า เฮามาเช็คกันต่อในส่วนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรและกะสปปลาวกลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษอำเภอคอว่างจังหวัดยโสธรกลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์จ้าผู้ใดสิตากข้าวตากผลผลิตทางการเกษตรกะระมัดระวังเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย